สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผม DTK Game and Music นะครับ และวันนี้ผมก็ได้ทำการจัดตู้เลี้ยง Blue Tongue ของผมใหม่ ทีมนี้จะเรียกว่าไงดีล่ะ คุณเห็นแล้วมันนึกว่ามันเหมือนอะไร เหมือนทีมไดโนเสาร์หน่อยไหม เห็นไหมมีภูเขาตรงกลางนั้น ให้ความรู้สึกเหมือนเป็น Jurassic Park ขึ้นมาเลย ใช่ครับ ทีมของผมวันนี้คือทีม Jurassic Park ครับ แต่ตอนนี้เจ้ากิ้งก่าของผมก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะกลับเข้าไปในตู้แล้วครับ การตกแต่งก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับเพียงแต่ว่า หินที่ใช้ในการประกอบตู้ก็ให้ความรู้สึกน่าเกรงขามทีเดียว แต่ผมว่ากิ่งไม้นี่มันลดความสง่าลงไปหน่อยนะ เห็นแบบผมอยากให้มันดูเป็นเป็นป่าหน่อยๆ ก็เลยทำแบบนี้ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Blue Tongue ผมกลับเข้าไปในตู้ มันอยากกลับเข้าไปเต็มทีแล้วไปไปสำรวจ ตู้จัดใหม่ได้ ไม่รู้มันจะถูกใจหรือเปล่า ก็คงเช่นเคยครับ ชอบ เจ้านี่ชอบสำรวจนู่นนี่นี่ครับกำลังงงอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย เหมือนเดิม อ่างน้ำผมก็จะไว้ที่เดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนที่อ้าวทักทายคนดูหน่อยเจ้าหนูทักทายคนดูหน่อยสิเปปเปอร์อุ๊ลืมใส่ของตกแต่งอีกหน่อยเข้าไป นี้กิ่งไม้ กิ่งตั้งแต่ตู้แรกๆนะครับ ก็จะใส่เข้าไปเหมือนเดิมเพิ่มความเป็นธรรมชาติขึ้นมาให้กับตู้ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าเพิ่มแล้วมันไม่ค่อย work ชอบคน เดี๋ยวนะ มันบังอะ มันบัง เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว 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 โอเค ผมว่าผมวางไว้อย่างนั้นดีกว่า โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยหาวิธีใหม่ ว่าจะจัดยังไงให้มันดี แต่ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อน ทำอะไรฮะ เรา ทำอะไรเรา หืม หืม อยากออกอ่ะ ว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยชิน พื้นที่ใหม่สักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมันก็คงจะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ของตกแต่งก็มีกิ่งไม้ หาทรงที่มันได้รูปมา ประดับไว้ฝั่งขวา จริงๆแล้วเอาออกก็ได้นะ เพราะว่า หินที่ผมใช้มันก็ เป็นหินทรงจันเสี้ยวครับ ซึ่ง ดูดีอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ผม ไม่ชอบ ว่ามันดูโล่งๆเกินผมเลยหาอะไรมาตกแต่งเพิ่มแล้ว มอสก็เป็น มอสของ เอ่อ ยี่ห้อ อะไรผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเป็น เป็นยี่ห้อที่เขาใช้กับ เต่าบกนะครับ ซึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะ จริงๆของ ของอีกยี่ห้อหนึ่งก็ได้ดีเหมือนกัน เป็นมอสที่ใช้ได้กับ มอสเขียวที่ใช้ได้กับพวก พวกเต่า กับกบ ใช่ใช่ มอสกบครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วสิ สนละ สนละ โอเคครับ แล้วก็ ตกแต่งนิดหน่อย คุณก็จะได้ป่าจูราสสิกประมาณนี้ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็คงขอจบ การไลฟ์เพียงเท่านี้ มีคำถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ DTK Game and Music แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ลาไปก่อนครับ สวัสดี